ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเปิดประตูสุดท้ายได้นั่นเองท่านผู้ชมคือต้องบอกก่อนนะฮะว่า quest ที่ผมจะพาทำเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุก quest นะคืออาจจะเป็นแค่บาง quest เท่านั้นเพื่อที่เราเนี่ยจะเปิดประตูสุดท้ายเพื่อไปตกปลาแค่นั้นพอท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องไปในถ้ำใหม่ก่อนนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเรือใหม่เอาเรือลำไหนไปดีเนี่ยอะลำนี้แล้วกันลำนี้เนี่ยผมชอบที่สุดแล้วเพราะว่ามันแรงไปเลยครับผมลุย let's go คือก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องไปที่เกาะเทอร์ปินไอซ์แลนด์นะฮะใครที่ยังไม่ได้เปิดประตูเนี่ยก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้คือผมเนี่ยได้ทำคลิปไว้หมดแล้วเอาเป็นว่าก่อนอื่นมาที่ตรงนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะไปจุดใหม่กันแล้วก็ขึ้นไปด้านบนฮะคือจุดใหม่เนี่ยต้องมาทางนี้นะนี่เลยแล้วก็เข้าไปด้านในคือผมอาจจะบอกแบบไม่ละเอียดนะทางเข้าเนี่ยเพราะว่าผมได้ทำคลิปไว้แล้วฮะแล้วก็เมื่อมาตรงนี้แล้วเนี่ยเหมือนผมไม่แน่ใจว่าบางทีเนี่ยมันจะบั๊กท่านผู้ชมคือเดินๆไปบางทีเนี่ยมันดึงเราอะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเอาเป็นว่าเราเนี่ยมาเริ่มจาก quest แรกครับซึ่ง quest ตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยจะให้ quest ที่เราเนี่ยจะต้องตกปลาทุกตัวท่านผู้ชมคือมี Mexican Tetra แล้วก็มีปลาตัวอื่นๆนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถตกได้ตรงนี้เลยตกไปให้ครบทุกตัวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขาดอยู่ประมาณ2ตัวนั่นเอง2ตัวนี้ Cape Launch แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือน่าจะเป็นตัวระดับแบบว่า Mythic นะครับซึ่งขาดแค่2ตัวนี้เท่านั้นเองโอเคและในตอนนี้เนี่ยผมก็ตกปลาเนี่ยครบทุกตัวแล้วเห็นไหมตอนนี้ผมตกครบทุกตัวแล้วครับแล้วก็เราเนี่ยมาส่ง quest ตรงนี้ กลับมาส่งกับเขาที่เดิมเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของ Amulet มานั่นเองเป็น Amulet Fragment ครับซึ่งเราเนี่ยน่าจะต้องเก็บประมาณ5ชิ้นนะท่านผู้ชมโอเคครับต่อมาเป็น quest ที่2 quest ที่2เนี่ยให้มารับกับคนนี้ได้เลยคือคนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารับไว้หรือยังอ๋อคนนี้เนี่ยเราทำไปแล้วครับซึ่ง quest คนนี้เนี่ยเขาจะให้ไปหาตรา3ตรานั่นเองคือเราเนี่ยจะต้องกลับไปข้างนอกก่อนนะสำหรับ quest ของคนนี้ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าสำหรับตราทั้ง3เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปนะครับว่ามีตรงไหนบ้างคือก่อนอื่นเนี่ยให้เราเนี่ยกลับไปข้างนอกก่อนผมไม่แน่ใจว่ามีทางออกไหมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันออกทางไหนท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาก่อนแล้วก็ไปที่เกาะเทอร์ปินเหมือนเดิมครับเมื่อเราเนี่ยกลับมาที่เกาะเทอร์ปินแล้วเนี่ยตรามันจะมีทั้งหมด3ตราท่านผู้ชมคือตราแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตรงบ้านตรงนี้เลยนี่ๆๆตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้เนี่ยจะเป็นตราที่1ครับซึ่งเดี๋ยวเริ่มจากจุดแรกก่อนคือเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยงงนะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ท่าเรือใช่ไหมเมื่อเราเนี่ยอยู่ท่าเรือให้เราเนี่ยเดินขึ้นไปอะครับเดี๋ยวปิด quest ไปก่อนเดินขึ้นไปเลี้ยวซ้ายตรงมุมนี้จะมีตราแรกอยู่ตรงนี้ครับนี่อันที่1ครับแล้วก็อันที่2เนี่ยให้เราเดินขึ้นไปด้านบนท่านผู้ชมบนมุมนี้เลยอะเดินขึ้นไปเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆครับมุมนี้ มาทางด้านนี้นี่เราก็จะเจอตราที่2นั่นเองเมื่อเราเนี่ยเจอตราที่2แล้วนะครับให้เราเนี่ยเดินไปเรื่อยๆก่อนคือมันจะมีอีกตราหนึ่งคืออีกตราหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นี่ตรงนี้เลยมันจะอยู่ข้างๆต้นไม้ท่านผู้ชมตรงนี้นี่เลยเมื่อเรารับทั้ง3ตราแล้วเนี่ยก็ให้เรากลับไปคุยกับ NPC ตัวนั้นได้เลยท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าสำหรับ quest นี้เนี่ยผมได้ทำไปแล้วนะก็เลยแบบว่าไม่มี quest ขึ้นให้ดูท่านผู้ชมแล้วก็กลับมาคุยนั่นเอง เราเนี่ยก็จะได้ fragment อีก 1 ชิ้นนั่นเองนะฮะสำหรับ quest ที่ 3 เนี่ยให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยเราจะรับ quest เอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถทำได้ quest ของเขาเนี่ยจะเป็นอันนี้ Return the Dreamer Amulet ฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้องไปหา Dreamer Amulet มาก่อนแล้วก็เอามาให้กับเขานะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถทำได้ เราจะต้องไปทำ quest อื่นก่อนนั่นเองท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่เราเนี่ยทำอะไรตรงนี้เรียบร้อยแล้วให้เราเนี่ยเดินขึ้นลิฟต์ไปเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปเปิดประตูไว้แล้วนะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่รู้อะไรเนี่ยก็สามารถกลับไปดูคลิปของผมได้นั่นเองในตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าอ่ะถึงเวลาโอเคหลังจากที่เราเนี่ยลงมาแล้วนะฮะให้เราเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆจะมี NPC ให้เราเนี่ยรับ quest 1ตัวนั่นเองท่านผู้ชมเป็นตัวนี้ตัวนี้เลยซึ่ง quest ของเขาเนี่ยจะให้เป็น quest นี้ฮะ Clean the Corrupt Book นั่นเองท่านผู้ชมคืออันนี้เนี่ยให้เราเดินกลับมาทางด้านนี้เดินกลับไปจุดเริ่มต้นก่อนคือตรงนี้เลยเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้แบบว่าเคลียร์จุดได้ง่ายขึ้นหลังจากที่เราเนี่ยมาจุดเริ่มต้นแล้วให้เรามองที่ชั้นหนังสือท่านผู้ชมนี่ๆๆเห็นไหมจะมีหนังสือที่มันแบบว่ามีรุ้งๆหน่อยอันนี้เลยนี่รูปเมาส์เนี่ยจะมีแบบว่ารูปให้เราเนี่ยกดไปนั่นเองท่านผู้ชมให้เรากดไปนี่ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการ clean ไปแล้ว1ชิ้นแล้วก็ดูในชั้นหนังสือไปเรื่อยๆครับนี่อันนี้ที่ชิ้นที่2กดไปเรื่อยๆอันนี้ชิ้นที่3เรียบร้อยในชั้นนี้เนี่ยน่าจะมีแค่3สมุดนะ3เล่มแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยเสร็จชั้นนี้แล้วเราก็ไปดูชั้นอื่นครับชั้นนี้อะชั้นนี้มีไหมอันนี้1อันแล้วก็ ด้านบนด้านบน ด้านบนไม่มีด้านบนอะอันนี้1อันแล้วก็มีอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้วนะเออชั้นนี้เนี่ยน่าจะมีแค่2อันนะครับโอเคหลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์ชั้นนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูชั้นอื่นต่อเลยท่านผู้ชมชั้นนี้อะ ชั้นนี้มีไหมข้างล่างมี1อันอันนี้แล้วก็ด้านบนด้านบนเนี่ยมีเหมือนจะมีนะอันนี้1อันแล้วก็ คือเอาเมาส์เนี่ยชี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่พลาดอะไรอะอันนี้เนี่ยน่าจะครบแล้วตอนนี้เนี่ยเราได้สมุดเนี่ยครบ8เล่มแล้วนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ให้เราเนี่ยกลับมาคุยกับคนนี้ได้เลย คุยกับเขาเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ fragment อีก1ชิ้นนะครับ เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ fragment อีก1ชิ้นแล้วโอเคหลังจากที่เราเนี่ยทำ quest ของคนนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยไปชั้นต่อไปได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมคือชั้นต่อไปเนี่ย quest ก็ไม่ยากนะคือต้องบอกเลยว่าในอัปเดตนี้เนี่ย quest ไม่ค่อยยากเท่าไรนะครับโอเคเมื่อเราเนี่ยลงมาชั้นนี้แล้วให้เราเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆก่อนนั่นเองท่านผู้ชมคือมามุมนี้แล้วก็เมื่อเราเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วให้เรามองซ้ายมือครับจะเจอคนให้ quest ตรงนี้นั่นเองอะแล้วก็คุยกับเขาไปคือผมไม่แน่ใจว่าทำไปหรือยังเหมือนว่า quest นี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปจุด lantern เนี่ยทั้งหมด10อันนั่นเองท่านผู้ชมคือ lantern ทั้งหมด10อันเนี่ยให้เราเนี่ยไปเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับเพราะว่า lantern เนี่ยจะมีทุกที่เลยนะเออตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปยันจุดสุดท้ายเลยนั่นเองท่านผู้ชมโอเคและในตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วนั่นเองท่านผู้ชมให้เราเนี่ยมองไปที่ด้านขวานะครับซึ่งมุมนี้มุมนี้เลยอะให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นไป มองมามุมนี้ฮะเนี่ยเราเนี่ยจะเจอตะเกียง1ชิ้นซึ่งการที่เราเนี่ยจะจุดตะเกียงได้เนี่ยเราจะต้องใช้ของ1ชิ้นนะฮะซึ่งเป็นของที่ quest เนี่ยให้กับเรามาแล้วนั่นเองคุณผู้ชมคือของชิ้นนั้นเนี่ยเป็นอันนี้ฮะ คือให้พิมพ์ไปว่า wick ก็ได้คือเราเนี่ยเจออันนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเทียนให้เราเนี่ยเอาไว้ใช้จุดตะเกียงนั่นเองจุดไป อันนี้1ชิ้นฮะแล้วก็อีก1ชิ้นเนี่ยจะอยู่มุมนี้มุมนี้เลยมุมทางด้านนี้ เดินมามุมนี้ฮะ จะมี NPC 1ตัวยืนอยู่ตรงนี้นี่เลยแล้วก็อ่ะถือไป ถือแล้วก็ด้านบนฮะนี่จุดไปเรียบร้อยคือต้องบอกเลยว่าชั้นนี้เนี่ยมีให้เราจุดแค่2อันเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไปชั้นต่อไปได้เลยนั่นเองโอเคหลังจากที่เราเนี่ยลงมาชั้นนี้แล้วเนี่ยให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆฮะซึ่งอ่ะจะมีตรงนี้1อันนี่เลย หลังจากที่เราเดินออกมาจากลิฟต์แล้วให้เราเนี่ยมองขวามือท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะกดเข้าไป ตรงนี้1อันฮะแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆมองซ้ายมองขวาเรื่อยๆนะตรงนี้อ่ะไม่มีฮะด้านนี้อ่ะนี่ไงซ้ายมือมี1อัน ขวามือมีไหม ขวามือไม่มีฮะซ้ายมือเดินมาอ่ะตรงนี้อีก1อันเรียบร้อยคือต้องแบบว่าคอยสังเกตเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะพลาดได้แล้วก็มุมนี้ อีก1อันนั่นเองท่านผู้ชม เรียบร้อยฮะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทั้งหมด6ตะเกียงแล้วนั่นเองแล้วก็ขึ้นไปชั้นต่อไปได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมโอเคหลังจากที่เราเนี่ยลงมาชั้นนี้แล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆจะมีขวามืออันนี้เลยนี่ๆๆ1อัน จุดไปแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆฮะมองซ้ายมองขวาดีๆนะเพราะว่าตะเกียงเนี่ยมันจะอันเล็กมากบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้นะฮะซึ่งอะเดินตรงมามองซ้ายมองขวานี่อีก1อัน จุดไปแล้วก็ทางด้านนี้ไม่มีฮะมุมนี้อะดูรอบๆก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมหลังจากที่เราเนี่ยจุดตรงนี้มาหมดแล้วนะฮะให้เราเนี่ยเดินมาตรงนี้ก่อน ตรงหลัง quest คนนี้ฮะแล้วก็ขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้กระโดดไปตรงกลางฮะ เรียบร้อยตรงนี้เนี่ยจะมีอีก1ชิ้นนั่นเองนะท่านผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังมองหาอันนี้อยู่ก็ได้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็หานะ <chuckles> กว่าจะเจอเนี่ยยากมากหลังจากที่เราเนี่ยจุดตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ทั้งหมด9ชิ้นนะฮะให้เราเนี่ยไปชั้นต่อไปได้เลย ซึ่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ชั้นบนสุดเลยนั่นเองท่านผู้ชมโอเคเมื่อเราเนี่ยมาถึงชั้นนี้แล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆคือมองซ้ายมองขวาดีๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็มีลืมๆกันบ้าง น่าจะมุมนี้คิดว่าแถวๆนี้แหละ นี่ๆๆๆเจอแล้วโอ้อยู่ข้างประตูเลยนี่นะครับตรงนี้ประตูใหญ่แล้วก็นี่จะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมโอเคหลังจากที่เราเนี่ย จุดตะเกียงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับไปคุยกับคนให้ quest ได้เลยนะครับโอเคและในตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาแล้วซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะได้อีก1 fragment มานั่นเองท่านผู้ชมนี่เลย ได้ Amulet Fragment อีก1ชิ้นนะครับโอเคครับสำหรับ quest ต่อไปเนี่ยให้เรามาคุยกับคนนี้ท่านผู้ชมคนนี้เลย คนนี้นะฮะซึ่งเขาเนี่ยจะให้เราไปหาโน้ตทั้งหมด 9 ชิ้น คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ทำ quest นี้ไปแล้วก็เลยแบบว่าไม่มี quest ให้ดูนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยจะพาไปดูว่าโน้ตเนี่ยเราสามารถเก็บที่ไหนได้บ้างนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะฮะให้เราเนี่ยไปเริ่มจากชั้นแรกเพราะว่าโน้ตเนี่ยจะมีตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะให้เรากลับไปที่ชั้นแรกก่อนเลยฮะเมื่อเราเนี่ยกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆท่านผู้ชมเนี่ยลงมาก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะซึ่งโน้ตชิ้นแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยจะมีโน้ต1ชิ้นนั่นเองโอเคสำหรับโน้ตชิ้นต่อไปเนี่ยให้เราเดินกลับมาฮะแล้วก็มามุมนี้ มามุมนี้เนี่ยจะมีโน้ตอีก1ชิ้นอยู่ตรงด้านนี้ฮะซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเก็บไปแล้วนะมันก็เลยแบบว่าไม่มีขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับโน้ตชิ้นที่3เนี่ยให้เราเดินมามุมนี้ฮะซึ่งชิ้นที่3เนี่ยจะอยู่แถวๆนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยท่านผู้ชมคือตรงนี้เนี่ยจะมีอีก1ชิ้นนะฮะที่แบบว่ามีโน้ตอยู่ส่วนชิ้นที่4เนี่ยจะอยู่ด้านหลังคนแก่คนนี้ฮะซึ่งจะมีโน้ตอีก1อันอยู่แถวๆตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็โน้ตอีก1ชิ้นนะฮะสำหรับโน้ตชิ้นที่5เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นี่ตรงนี้เลยกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปด้านบนนี่จะอยู่แถวๆตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยท่านผู้ชมจะมีโน้ตอีก1ชิ้นนั่นเองนะฮะโอเคหลังจากที่เราเนี่ยเก็บโน้ตหมดทุกชิ้นแล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปชั้นต่อไปได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมเมื่อเราเนี่ยขึ้นมาชั้นนี้แล้วนะฮะให้เราเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆจะมีโน้ตอีก1ชิ้นเนี่ยอยู่แถวๆตรงนี้นี่ทางด้านนี้นี่ตรงมุมนี้เลยคือจะมีโน้ตอีก1ชิ้นนะฮะวางอยู่ตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ชิ้นที่6แล้วนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายฮะตรงนี้เนี่ยจะมีโน้ตอีก1ชิ้นวางอยู่นั่นเองคือให้เราเนี่ยเก็บไปเราก็จะได้ชิ้นที่7แล้วนั่นเองแล้วก็อีก1ชิ้นเนี่ยจะเป็นชิ้นที่8นะฮะซึ่งชิ้นที่8เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีโน้ตชิ้นที่8รอเราอยู่นั่นเองท่านผู้ชมโอเคหลังจากที่เราเนี่ยเก็บโน้ตชิ้นที่8แล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นชั้นต่อไปไปได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมเมื่อเราเนี่ยขึ้นมาชั้นนี้แล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆคือชั้นนี้เนี่ยจะมีโน้ตอีก1ชิ้นวางอยู่แบบว่าตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีโน้ตชิ้นสุดท้ายวางอยู่นะฮะหลังจากที่เราเนี่ยเก็บโน้ตทุกชิ้นแล้วก็ให้เราเนี่ยกลับมาคุย quest ได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมคือหลังจากคุยแล้วเราก็จะได้ fragment อีก1ชิ้นมานั่นเองนะฮะโอเคหลังจากที่เราเนี่ยคุยกับคนนี้ได้ fragment เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราขึ้นชั้นต่อไปไปได้เลยฮะโอเคหลังจากที่เราเนี่ยขึ้นมาชั้นบนนี้แล้วก็ให้ไปคุยกับคนนี้ฮะคนนี้เลยที่มีแบบว่ามีหงอนไก่อยู่บนหัวนะแล้วก็คุยกับเขาฮะทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ Dreamer Amulet มาซึ่งหลังจากที่เราได้ Dreamer Amulet มาแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะคือเห็นไหมมันจะมี quest อยู่ฮะ Return the Dreamer Amulet คือเราเนี่ยจะต้องเอา Dreamer Amulet เนี่ยไปให้กับคนคนนั้นนั่นเองโอเคฮะหลังจากที่เราเนี่ยกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วก็ให้เราเดินมาเรื่อยๆฮะซึ่งมาคุยกับคนนี้นี่เลยคนนี้เลยนะฮะแล้วก็คุยกับเขาไป ผมมี Dreamer Amulet ก่อนอื่นน่าจะต้องถือก่อนนะและนี่คือ Dreamer Amulet คือหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะให้เราเนี่ยคุยกับเขาไปเลยฮะ ซึ่งอ่ะเอาไป Dreamer Amulet เรียบร้อย และในทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้ quest อีกหนึ่ง quest กับเรามานั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งให้เราเนี่ยไปหา Enchant Relic เนี่ยติดสถานะ Lucid ฮะ ซึ่ง quest นี้เนี่ยผมจะยังไม่ทำฮะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราสามารถเข้าประตูใหญ่ได้แล้ว คือก็จะต้องกลับไปที่ประตูใหญ่เหมือนเดิมนะ คือกลับไปกลับมา จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าหลังจากที่เราได้ Dreamer Amulet แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกลับมาคุยกับคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ยผมกลับมาคุยนะ แล้วผมค่อยไปเปิดประตูผมก็เลยยังไม่แน่ใจนะฮะ ใครที่แบบว่าเปิดประตูได้เลยเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันนะท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่เราเนี่ยกลับมาที่ประตูใหญ่แล้วเนี่ยให้เราถือ Dreamer Amulet ไว้ด้วยนะ นี่อันนี้เลยท่านผู้ชมแล้วก็กด E ค้างที่ประตูใหญ่ได้เลยฮะ มาและในตอนนี้เนี่ยประตูใหญ่ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ประตูใหญ่เปิดแล้วเนี่ยเราก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เพราะว่าตอนที่ผมเปิดประตูใหญ่เนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เออ อันนี้ให้ใส่อะไรเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะ อ๋อ ให้ใส่ Nova Cthulhulit ฮะ ซึ่งอันนี้ให้ใส่ Rainbow โอ้โฮ ต้องไปหาแบบ Rainbow แล้วก็ โอ้ มีอันนี้ด้วย คือตรงนี้ให้ใส่ โอ้โฮ Solar Blast ครับ คือ อื้อฮือ คือต้องไปหาแบบว่า Cthulhulit ติดสถานะ Aurora Cthulhulit ติดสถานะ โอ้โฮ เอามาใส่ครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเอามาใส่เพื่อเลี่ยงปลาหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะใช่นะ เออ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมไม่มี <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองตกปลาสักหน่อยไม่แน่ใจว่าตกได้หรือเปล่า โอ้ ตกได้ คือดูซิจะได้ตัวอะไร คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าเพิ่งเคยตก อื้อฮือ New Catch ด้วยครับ โอ้ ก็เหมือนจะเป็นปลาตัวเดิมๆนะ เออ เหมือนจะเป็นตัวเดิมๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าผมต้องไปหา Cthulhulit อะไรนั่น <laughs> เออ Cthulhulit ติดสถานะแบบว่าหลายตัวนะเนี่ย อาจจะแบบว่าต้องทำหลายคนครับ เออ สำหรับการตกปลาในบ่อนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะต้องทำหลายคนนะท่านผู้ชม อันนี้ขึ้นมา เรียบร้อย โอ้ มีปลาหลายแบบนะเนี่ย เออ ข้างบนนี้ไม่แน่ใจว่าไปได้ น่าจะไปไม่ได้ครับ แต่ว่าในตอนนี้ ตกไปก่อน โอ้ คือแบบว่าได้ดีๆอยู่นะ เออ ได้ปลาดีอยู่นะ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ